วันนี้จะไปเที่ยวเขาค้อครับ ลูกสาวจะชวนไปเที่ยวเขาค้อ ครับ ปีหนึ่งก็ไป หลายครั้งอยู่ครับ ครับก็สวัสดีครับ พบกันวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มาเที่ยวชมทุ่งกังหันลมที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไปชมกันเลยครับมีสถานที่ชอบที่เที่ยวกันเยอะแยะเลยครับไปดูกันเลยครับ ครับเรามาพบกันอีกคลิปนะครับ สำหรับทริปเขาค้อทุ่งกังหันลมนะครับ ที่มาเที่ยวนี้มาได้มาเที่ยวอะไรมาเที่ยวดูคนดูร้านค้าช็อปนะครับ นะครับ มีสตรอเบอรี่ สดๆจากสวนจากไร่นะครับขายนะครับ นี่ครับกระชายดำอดขิง ไม่ใช่กระชายขิงครับ กิโลละยี่สิบ มีหลายโซนนะครับ ฝั่งร้านค้าช็อป ช้อปปิ้งสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะมากครับ เสื้อผ้าแมวครับ ชุดแมวชุดมง นะครับ ชอบแบบไหนสีไหนก็เลือกชมดูได้ครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยครับ นักท่องเที่ยวเราก็สนใจ เสื้อแมวนะครับ
โอ้ยกันหนูยังมีโอนหัวจ้า
หมวกกันเท่าไหร่ เป็นแมวให้มันครบชุดเลยรองเท้าแมวด้วย
เอารองเท้ารองเท้า มีไซส์ไหมคะ ไม่มีแล้วค่ะเหลือไซส์แค่นี้
นี่อันนี้พอดีเลยนี่
ว้าใหญ่
อืมใหญ่หรอก อันนี้เล็กไปนี่
ปีคะ วัดได้ไหมมันสิบสามเซน อ๋อขวบเปิดเหรอ ได้ถ้าไม่อ้วนนี่ได้นะเบอร์สอง
ซื้อชุดแมวให้ลูกสาวเขาครับนักท่องเที่ยว ครับก็มีร้าน ข้างบนนี้ก็มีร้านไส้กรอกอีสานด้วยนะครับ ไม้ละยี่สิบบาทครับพี่น้อง มีร้านไวน์สตรอเบอรี่ครับ ไวน์แดงไวน์ขาว ร้านไวน์
ไปนะคะ
อย่างน้อยๆก็มีมะขามหวานนะครับเพชรบูรณ์นะครับ ไม่ใช่จะมีแต่สตรอเบอรี่ครับขอบคุณครับ <laughs> ครับนี่ก็จะเป็นลาน รถม้งนะครับ ดูรถม้งนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถขี่ได้นะครับ ไปแล้วครับรถม้งครับ สำหรับคลิป สวัสดีครับวันนี้พบกันวันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ วันนี้ผมอยู่บนเขาค้อนะครับที่ทุ่งกังหันลม นะครับ มาเที่ยวชมนะครับ ร้านค้านู่นครับ กังหันลมจะอยู่ตรงนู้นนะครับ สวยงาม ตรงนู้นก็จะเป็นกังหันลมนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ หน้าจะเป็นลานจอดรถร้านค้า ช็อปนะครับ สวยงามครับกังหัน กังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้านะครับผม นะฮะ ทุ่งกังหันลมนะฮะ ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ต้นกังหันลมก็จะตั้งเรียงรายกันอยู่ นะครับ ที่อำเภอเขาค้อนี่กังหันลมจะน้อยกว่าที่อยู่ที่ จะโคราช โคราชตรงแถว อำเภอเทพสถิตนะครับแต่อำเภอเทพสถิตจะเยอะกว่านี้นะครับแต่เขาไม่ได้ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็เลย ท่องเที่ยวก็เลยเข้าไปดูไม่ได้นะฮะ แถวโคราช อำเภอด่านขุนทดมั้งนะฮะแถวผมก็ แน่ใจว่าอำเภอไหนนะฮะ เขตรอยต่อ กับสระบุรีอำเภอเทพสถิตนะครับจะเป็นรอยต่อเขา นะครับ กังหันลมตนจะสวยงามมากนะฮะ เยอะแยะ แต่ว่าเข้าไปดูไม่ได้ ผมไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมไม่ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อากาศตอนนี้ยี่สิบสี่องศานะครับบนเขาค้อณทุ่งกังหันลมตอนนี้นะครับ ยี่สิบสี่องศานะฮะ ครับนักท่องเที่ยวของเราฮะ เดินนำหน้าไปก่อนเลยครับ คนถ่ายเดินตามไม่ไหวเหนื่อย นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับ รถขึ้นมาเนี่ยติดยาวเป็นกิโลนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะปล่อยรถขึ้นเป็นระยะระยะนะฮะ ก็ขึ้นมาทีเดียวไม่ได้ครับอันตรายทางสูงชันนะครับ ร้านช็อป ขายของที่ระลึก ของฝาก เยอะแยะนะครับให้นักท่องเที่ยวเราช็อปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ